สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีซึ่งเลื่อนเวลาการประชุมจากเดิมเวลา 9 นาฬิกามาเป็นเวลา 10 นาฬิกาโดยผู้สื่อข่าวพยายามถามถึงวาระการพิจารณาการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำว่าจะถูกเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือไม่นายกรัฐมนตรีได้ตอบคำถามเพียงสั้นๆว่าไม่รู้ไม่ทราบขอประชุมก่อนเมื่อถามอีกว่าร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีพุทธศักราช 2567 จะเข้าพิจารณาเมื่อไหร่นายเศรษฐาได้ส่ายศีรษะและตอบเหมือนเดิมว่าไม่รู้เลยครับผมไม่รู้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านนายกค่ะ วันนี้บอร์ดค่าแรงเข้าแน่นอน
ท่านนายกคะงบปี 67จะเข้า
67
เดี๋ยวขอไปประชุมก่อน
ถึงมือได้เมื่อไหร่คะนิดนึงค่ะ
ค่ะขอประชุมก่อน
น่าจะทันไหมคะ
ค่าแรง
ยังครับเดี๋ยวดูครับ
<laughs>